สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้คุณย่ามาพบกับช่องคุณย่าคือเก่าเนาะ คุณย่าสิพามาอั่นเฮ็ดหมูกรอบ เนาะ หมูกรอบเฮากะ ต้มก่อนจ้ะต้ม ต้มประมาณ ประมาณมันสุกแหละค่ะ ยี่สิบนาทีสิบนาทีนี่นะ ต้มใส่เกลือเนาะค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาให้เย็นเฮาก็เอามาจิ้มเนาะจ้ะเนาะ จิ้มหมดเลยค่ะเนี่ย จิ้มเพื่อให้ เนื้อหมูซึมเอาเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมีเกลือ กับน้ำส้มสายชูนะคะเพื่อนๆ ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่นะคะ เราก็จิ้มเนี่ย จิ้มลงไปลึกๆเลยค่ะ ตรงเนื้อนี่ก็จิ้มเหมือนกันนะคะ มันสิได้ซึม เอาเครื่องปรุงลงไป จิ้มจิ้มจิ้มเนาะจ้ะเนาะ จิ้มแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่าเฮาก็สิทอดไฟ บ่แรงเนาะจ้ะเพื่อมันสิได้บ่กระเด็น จิ้มเลยค่ะเนี่ย จิ้ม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  หนังเฮาก็จิ้ม จิ้มลงไปลึกๆจั่งซี้ค่ะ จิ้มลงไปเลยลึกๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ ย่าก็ ถ่ายคลิปรวดเดียวเลยค่ะ เพราะว่าตัดต่อก็ บ่เป็นเนาะเอาแบบถ่ายมาสดๆแล้วก็ลงเลย เพราะว่า อาศัยลูกอาศัยหลานก็ เขาก็เรียนหนังสือเนาะ เกรงใจลูกหลาน ก็ถ่ายจั่งใดก็ลงแบบนั้นเลยค่ะ นี่เนาะจิ้ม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  จิ้มแบบนี้ค่ะ ให้เครื่องปรุงมันซึมเข้าได้เนาะ จิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนหมักเนาะ มา ปรุงเลยเนาะจ้ะเนาะก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเนาะ น้ำส้มสายชูเราก็ใส่แบบนี้จ้ะ ใส่ลงไปเลยราดราดไปโตอ่าโตมันนี่ ผู้ใดมีบักนาวก็ใส่บักนาวก็ได้ค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูเฮ็ดหยังก็ใส่เพราะว่าสิได้อ่าหนังเขาสิได้กรอบเนาะค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยบ่ต้องย้านมันส้มมันบ่ส้ม <coughs> เราจิ้มหนังแล้วเนาะค่ะเนาะใส่น้ำส้มสายชูเราก็ขยำค่ะ ขยำน้ำส้มสายชูเลยค่ะ ยำให้เข้าที่แล้วเนาะเราก็ใส่เกลือ ใส่จั่งซี้เราก็ถูไปตามหนังมันนี่ ถูไปตามเนื้อหมูเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้อจ้ะเด้อบ่ต้องใส่หลายค่ะ อ่าเราหมักเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเอาไว้สักยี่สิบนาทีนะเพื่อนๆยี่สิบนาทีเด้อเดี๋ยวมาดูกันใหม่ มาลงมือทอดเลยค่ะ อ่ามันก็ได้ยี่สิบนาทีเลยเนาะแต่เนาะเราก็ใส่น้ำมันลงไป เปิดแก๊สเลยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆอ่อนๆได้แฮ่งดีค่ะเพื่อนๆมันสิได้บ่กระเด็นเนาะเตาแก๊สยากะหรี่บ่ค่อยลง อันใส่อันนี้ลงไปเพราะ เพราะว่าบ่มีตะแกรงทอดหมูกรอบมาสามรอบแล้วบ่มีตะแกรงจักเทื่อเราใส่ลงไปตอนอันกระทะน้ำมันเย็นๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปตอนน้ำมันเย็นๆเลยเพื่อนๆเขาจั่งสิน้ำมันอ่ามันสิบ่ได้กระเด็นเนาะจ้ะเนาะเต็มกระทะใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะใส่ตอนน้ำมันเย็นๆเปิดไฟอ่อนๆนะคะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า เนี่ยทอดไฟอ่อนๆค่ะ ทอดหมูกรอบนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เราสิอั่นหั่นเป็น ชิ้นๆชิ้นๆไว้เนาะเวลา เวลามันกรอบแล้วเราสิได้หั่นง่ายๆเนาะจ้ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูเด้อ ทอดไฟแบบนี้ค่ะอ่อนๆ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาทอดหมูกรอบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดไฟแรงไม่ได้นะแตก หนังเขาจะแตก แตกปุ๊กปักปุ๊กปัก ถ้าหนังเขาสุก หนังหนังเนี่ยค่ะสุกแล้ว อ่ามันก็สิบ่แตกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราทอดไฟแรงอะหนังเขายังบ่สุก อ่ามันมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยมันสิแตกปุ๊ปะปุ๊ปะ ยืนบ่ได้เลยล่ะค่ะ พอเราทอดได้ประมาณ อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเนาะค่ะ เราเอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แล้วแล้วก็เอามาทอดรอบสองค่ะเพื่อให้หนังเขาฟู ให้หนังเขาพอง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปเนาะ เนี่ยทอดไฟอ่อนๆค่ะ ทอดหมูกรอบนี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เราสิอั่นหั่นเป็น ชิ้นๆชิ้นๆไว้เนาะเวลา เวลามันกรอบแล้วเราสิได้หั่นง่ายๆเนาะจ้ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูเด้อ ทอดไฟแบบนี้ค่ะอ่อนๆ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาทอดหมูกรอบใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยค่ะเพื่อนๆ ทอดไฟแรงไม่ได้นะแตก หนังเขาจะแตก แตกปุ๊กปักปุ๊กปัก ถ้าหนังเขาสุก หนัง หนังเนี่ยค่ะ สุกแล้ว อ่า มันก็สิบ่แตกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราทอดไฟแรงอะ หนังเขายังบ่สุก อ่า มันมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ย มันสิแตกปุ๊ปะปุ๊ปะ ยืนบ่ได้เลยล่ะค่ะ พอเราทอดได้ประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอเนาะค่ะ เราเอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็น แล้ว แล้วก็เอามาทอดรอบสองค่ะ เพื่อให้หนังเขาฟู ให้หนังเขาพอง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปเนาะ ใช้เวลานานนานเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่งจะได้ครึ่งทาง ใช้เวลาทอดโดนเลยค่ะ หมูกรอบนี่ ส่วนหนังสิแห้ง คันบ่แห้งมันก็สิบ่พองบ่กรอบ แล้วก็ต้องทอดไปใจเย็นๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ชั่วโมงกว่าแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเหลืองจักหน่อยเราก็สิตัก เหลืองแล้วแบบนี้เราสิตักขึ้นมาพักให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิ เราสิทอดรอบสองจ้ะ จั่งสิกรอบเนาะ ตอนนี้เราก็สิ อ่า ตักขึ้นมาพักไว้ น้ำมันนี่เราก็สิเทออกเนาะค่ะ เหลือน้อยหนึ่ง เพราะว่าตอนเราทอดไฟแรงอะ น้ำมันสิดำ ก็สิทิ้งเลยบ่ได้ใช้อีกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตักขึ้นก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตักขึ้นแล้วมาพักไว้ให้เย็นเนาะจ้ะนี่ พักไว้ให้เย็นแล้ว เดี๋ยวสิทอดรอบสอง จั่งสิกรอบเพื่อนๆ อ่า เราทอดรอบสองแล้วนะคะบัดนี้ อ่า ตั้งน้ำมันให้ร้อนเนาะจ้ะเนาะ เราก็มาทอดรอบสอง อุ้ย เห็นบ่ค่ะ เขาก็สิแตกนี่ เขากรอบ เขา แล้วรอตอนเสิร์ฟเสิร์ฟ เดี๋ยวรอตอนเสร็จเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอตอนตักขึ้นเนาะ อ่า หมูกรอบก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ สิมาหั่นให้เบิ่งเด้อบัดนี้ มัน มันกรอบปานใด บ่ค่ะได้ยินเสียงบ่ เสียงกรอบ มีดบ่คมนำล่ะ มีดคุณย่ากะ ทื่อ นี่ กรอบค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ได้ยินเสียงบ่ค่ะเสียงกรอบ หมูกรอบเราก็เสร็จสิ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ลองเอาไปทำตามดูเด้อจะแซ่บหลาย